สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะบอทอัจฉริยะนะคะ TZ ห้าเก้า Smart Era Bot นะคะบอทอัจฉริยะที่สามารถที่จะให้เรานะคะสามารถที่จะสร้างกำไรนะคะจากตลาด Forex นะคะหรือตลาดทองคำได้นะคะเพียงแค่การกดปุ่มเพียงแค่ปุ่มเดียวเท่านั้นเองนะคะอะไรนะคะคือ เท็น แซด หรือว่า TZ ห้าเก้า นะคะชื่อเต็มๆเขานะคะคือ เท็น แซด ห้าเก้า นะคะเราย่อๆนะคะก็คือ TZ ห้าเก้า เนาะนะคะอะไรคือ TZ ห้าเก้า นะคะก็คือเป็นโปรแกรมนะคะ Auto Trade นะคะที่สามารถที่จะเทรดนะคะแทนมนุษย์ได้นะคะแล้วก็ดีกว่ามนุษย์ด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยนะคะเวลาเราใช้เครื่องมือเนี่ยหรือว่าตัวบอทตัวนี้นะคะเวลาเขาเก็บกำไรเนี่ยนะคะก็จะเก็บไวเก็บไวกว่ามือเราเยอะเลยนะคะซึ่งนะคะ TZ ห้าเก้า เนี่ยนะคะได้ถูกพัฒนานะคะมานะคะจากจากบอทก่อนหน้านี้นะคะหลายๆตัวนะคะ TZ ห้าเก้า นะคะเป็นของมารวยนะคะเป็นของบ้านมารวยนะคะซึ่งบ้านมารวยนี้นะคะก็จะมีโปรแกรมนะคะโปรแกรมมารวย Hero Go วี ห้าห้า ตัวนี้นะคะเก่ง sideway มากๆเลยนะคะเก็บทั้งวันทั้งคืนเวลาเป็น sideway นะคะแล้วก็มารวยปี๊บนะคะตัวนี้ตัวนี้เน้นความปลอดภัยนะเน้นความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะคะแต่ว่าแต่ว่าเอ่อเวลาเป็นเทรนนะคะก็ต้องเป็นตัวนี้นะคะเทรน Z นะคะทั้งเทรนทั้ง sideway รวมอยู่ในเทรน Z นะแต่ตอนนี้นะคะ TZ ห้าเก้า เนี่ยนะคะสามารถที่จะให้เราทำกำไรได้ทั้งเป็นเทรนนะคะหรือว่านะคะเป็น sideway นะคะได้หมดและกำไรเยอะกว่านะคะการเทรดเทรน Z ปกตินะคะเทรน Z ปกติเวอร์ชันเดิมนะซึ่งถ้าได้ใช้นะทุกคนก็จะรักเลยนะคะเพราะว่าเขาเล่นสองฝั่งนะคะเขาเล่นสองฝั่งอ่ะทีนี้นะคะเรามาดูผลลัพธ์นะใครไม่เห็นก็ซูมได้นะก็เรามาดูผลลัพธ์นะคะอันนี้คือขนาดเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้นะคะไม่ว่าจะเป็น วี ห้าห้าห้า นะคะหรือว่าน้องปี๊บนะคะหรือว่า เท็น แซด นะคะเวอร์ชั่นเดิมนะก็ทำให้นะคะลูกค้าบ้านมารวยเนี่ยนะคะมีกำไรเป็นกอบเป็นกำเลยนะคะเช่นเราดูตรงนี้นะสิบสามวันนะคะกำไร หนึ่งร้อยห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมนะอีกอันนึงนะคะอีกอันนึงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยทุน สองพัน นะคะกำไร สองพัน ในหนึ่งเดือน นะคะ อันนี้ก็ถอนล้านสาม นะคะ ถอนกันเป็นว่าเล่นค่ะ นะคะ อันที่นี่นะ เน้นถอนค่ะ เน้นถอน นะคะ แล้วก็ ทุน สามพัน นะคะ กำไร สามพันสิบเจ็ด ดอลลาร์ สามพัน ดอลลาร์ ไม่ใช่ สามพัน บาทนะ สามพัน ดอลลาร์ นะคะ ก็คือ หนึ่ง ดอลลาร์ เท่ากับกลมๆ คือ สามสิบห้า บาท นะคะเพื่อนๆ นะ อันนี้ ก็กำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใน ยี่สิบแปด วัน นะคะ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่มีบอทให้อย่างเดียวสอนด้วยค่ะ สอนวิธีใช้บอทด้วยนะ ใครมองไม่เห็นก็ซูมนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะอยู่ข้อมูลตรงนี้อยู่หน้าเว็บไซต์นะคะ อยู่หน้าเว็บไซต์ ของ มารวยนะคะ เดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้นะ ก็ผู้แนะนำมาส่งลิงก์ให้เรา เราก็กดนะคะ แล้วก็เข้าไปดูได้เลยนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ ก็สอนด้วยนะ แล้วก็มีบอทให้ใช้ด้วยนะคะ บุคคลท่านนี้นะคะ ก็คือคุณเมย์ค่ะ เรียกสั้นๆนะคะ ง่ายๆว่าคุณเมย์มารวยนะคะ คุณเมย์มารวยก็ได้รับนะคะ ได้รับรางวัลนะคะ ของผู้ที่มี มียอดฝากด้วยนะคะ แล้วก็มี การเทรดนะคะ มากที่สุดนะ ได้ certificate นะคะ แล้วก็ได้ถ้วยรางวัลด้วยนะคะ ซึ่ง ได้มาจาก CXM Direct นะ โบรกเกอร์ที่ดีที่สุดสำหรับการเทรดด้วย อี เอ ในเอเชียแปซิฟิกปี สองพันยี่สิบเอ็ด เห็นไหม บางคนบอกว่าเอา อี เอ มาใช้โบรกเกอร์เขาจะยอมเหรอ ก็เขาเป็นโบรกเกอร์นะคะ ที่ดีที่สุดในการเทรดด้วย อี เอ ไง นะคะ เขาเขาเปิดมาเพื่อให้พวกเราเนี่ยได้เข้ามาใช้เห็นไหม และที่สำคัญนะคะที่ชอบโบรกเกอร์นี้นะคะ เพราะอะไรคะ ฟรี swap ค่ะ นะคะ ฟรี swap หมายความว่าเวลาเราถือไม้ค้างคืนน่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ buy ไม้ sell เนี่ยนะคะ บางบางโบรกเนี่ย นะเขาก็จะคิดตังค์ไม้ buy นะถือข้ามคืนนี่โดนหักตังค์นะ นะคะ แล้วก็ แล้วก็ วันพุธโดนสามเท่าแต่ CXM ฟรีค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสนะคะ ไม่ต้องซีเรียส ก็เทรดเข้าไปเลยค่ะ ให้น้องเทรน แซด ห้าเก้า เนี่ยนะคะ จกเงินออกมาจากตลาดโลกนะคะ ใส่กระเป๋าเราเนี่ย ทั้งวันทั้งคืนได้เลย นะคะ กลยุทธ์การเทรดนะคะ น้อง TZ ห้าเก้า เนี่ยเขาเทรดแบบสองฝั่ง นะคะ แล้วก็เทรดแบบ hedging บางคนบอก โห เคยได้ยินเหมือนกันนะเทรดแบบ hedging เนี่ยนะคะ ดูซิว่าจะเหมือนกันไหมนะคะ อันนี้นะคะเขามีกลยุทธ์ของการตั้งค่า เห็นไหม ตรงนี้นะคะ เทรดแบบ hedging ตรงนี้เนี่ย draw down นะคะ ตรงนี้นะ ตรงนี้คือ draw down นะ นะคะ ต่ำมาก นะ อันนี้ draw down เท่าไหร่เนี่ย ยังไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ เลย นะคะยังไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็เขาเทรดสองฝั่ง นะคะ เวลาเราเวลาเรา จะเอาเงินจากตลาดโลกนะคะ เราหากินกับกราฟเนี่ยเอาพูดแบบภาษาบ้านๆนะคะ หากินกับกราฟเนี่ยนะคะ ก็ ไว้ใจกราฟไม่ได้นะคะ ยิ่งเป็นกราฟทองคำเนี่ยนะคะ บางทีเนี่ยน้องเนี่ยนะคะเขาเรียกว่านางวันทองสองใจ จะ buy ก็ไม่ buy จะ sell ก็ไม่ sell จะบนก็ไม่บน จะล่างก็ไม่ล่าง นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ ดักไว้นะคะ น้องจะไปไหนนะ พี่ก็อยู่กับน้องนะคะ ก็ได้นะคะ ได้ทุกทางนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย กำไรนะของ Trend แซด ห้าเก้า เนี่ยถึงเยอะไง เพราะว่าเก็บกำไรสองฝั่ง นะคะ อันนี้คือกราฟทอง นะ จะบอกว่าน้องเล่นได้ หมดเลยนะคะ Trend แซด ห้าเก้า เนี่ยได้ทั้ง นะไม่ว่าจะเป็น Forex Forex ก็คือค่าเงินเนาะ ค่าเงินก็ได้ทองคำก็ได้บางคนบอก นึกว่าเทรดได้เฉพาะทองคำไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าทองคำอะวิ่งแรงนะคะ วิ่งแรงทำเงินได้ดีแล้วบางทีเนี่ย ถ้าเรามีเครื่องมือที่เอาชนะตลาดได้เนี่ยนะคะ แต่ว่าต้องวงเล็บว่าอย่าไป overtrade นะคะ อย่าไป overtrade แบบว่า แบบว่าจะรวยในเร็ววันนะคะ วันหนึ่งจะเอา สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้ไม่ได้นะ overtrade นี้ ไม่ได้เราต้อง money management นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ กลยุทธ์เนี่ยนะเขาออกมาเพื่อที่จะสามารถที่จะเทรดทั้งทองก็ได้นะ เทรดทั้งคู่เงินก็ได้เนาะแต่ทองวิ่งเร็วนะ บางคนก็ชอบเล่นทองคู่เดียวก็มีนะ เพราะว่าเพราะว่าพอวิ่งแรงเขาสวิงเยอะไง ก็เก็บทั้งไปทั้งกลับ ทั้งไปทั้งกลับนะคะ ได้หลายรอบนะ อันนี้นะคะ อันนี้พอร์ต safe นะคะ พอร์ต safe นะ พอร์ต safe ก็ออกหลอตน้อยนะคะ ความเสี่ยงต่ำ นะกำไรเฉลี่ยนะคะ เฉลี่ยเฉลี่ยนะ ต่อวันก็ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะ ก็คือ ถ้าถ้าเกิดสมมุติว่าเรานับเป็นเดือนนะคะ เป็นเดือนก็ตกอยู่ อ่ะ เอาง่ายๆก็คือ เอาง่ายๆก็คือ อ่ะง่ายๆอ่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องมี นะคะ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะ แต่ว่าปกติเนี่ยเวลาเทรดกันนะคะ ในสภาวะปกติเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนาะ จะไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าเราเทรดจากตลาดจริงนะคะ TZ ห้าเก้า อันนี้คือทุน หนึ่งพัน กำไรวันนี้ ยี่สิบห้า ดอลลาร์นะ คิดเป็น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม อันนี้ทุนร้อยค่ะ ทุนหนึ่งร้อยนะคะ เราใช้เป็นบัญชีเซนนะคะ ถ้าเกิดว่าทุนน้อยเนี่ย นะ เราใช้เป็นบัญชีเซนนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพื้นที่วิ่งเนี่ยจะได้เยอะนะคะ เราสามารถที่จะได้กำไรหรือว่าทำกำไรจากตลาดเนี่ยได้ง่ายกว่านะคะ ง่ายกว่าพอร์ตร้อยดอลลาร์แล้วเอาทั้งร้อยดอลลาร์เนี่ยไปเทรดนะ อันนี้พื้นที่วิ่งก็จะมีน้อยกว่าร้อยดอลลาร์นะคะร้อยดอลลาร์แล้วทีตีเป็นเซนก็ประมาณหมื่นเซนนะ น้องก็จะทำงานได้ดีกว่านะคะ อันเนี้ยพอร์ตร้อยดอลลาร์นะก็คือหมื่นเซนเนาะ กำไร สามจุดสาม ดอลลาร์กำไรวันนี้ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ดรอดาวสูงสุด สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่ะอันนี้นะคะพอร์ตซิ่งนะคะซิ่งเบาๆนะคะถึงซิ่งแบบ ชอบนะคะซิ่งแบบซิ่งซิ่งนะคะ ก็กำไรนะคะเฉลี่ยก็ สิบนะคะถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อวันมีคนทำได้นะ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะอย่าไปลอกเลียนแบบนะวันละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะเพราะว่าเพราะว่าความเสี่ยงสูงเงินก็ได้ก็สูงนะคะ ส่วนมากเนี่ย ถ้าใครไม่มีเวลาเฝ้ากราฟนะไม่มีเวลาดูกราฟเนี่ยจะแนะนำให้ใช้ความเสี่ยงต่ำนะคะแต่ถ้าใครเนี่ยนะคะมีเวลาดูกราฟนะก็สามารถที่จะ อยากจะเพิ่มหลอตก็แล้วแต่เราสะดวกและสบายใจนะแต่ว่าถ้าถ้าเกิดว่าจะให้แนะนำเนี่ยนะคะจ๊อบก็จะแนะนำให้ ให้เล่นแบบ safe safe ดีกว่า นะคะเล่นแบบ safe safe ทำยังไงก็ได้นะคะก็คือ ให้มีพื้นที่วิ่งเยอะๆนะแล้วเราก็สบายไปใช้ชีวิต นะคะง่ายๆเนาะอันนี้เนี่ยนะคะแล้วแต่ความชอบบางคนเขาชอบไง มีเวลาก็ดูน้องเล่นซะหน่อยนะคะก็กำไร สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้วันเดียวนะ ทุนหกร้อยนะคะกำไร สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ ทุนหนึ่งร้อยคนนี้ก็กำไร สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้พอร์ตซิ่งนะคะทุน สามพันสองร้อยสี่สิบ วันเดียว สองพันสองร้อยแปดสิบ นะคะอันนี้มีเวลาเฝ้านะต้องต้องดูด้วยนะคะเผื่อน้องต้องการความช่วยเหลือเผื่อน้องต้องการตัวช่วยนะคะตัวช่วยอ่ะ อันนี้นะคะทุน สามพัน ดอลลาร์นะกำไร แปดสิบหก ดอลลาร์ นะ คิดเป็น สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้วันเดียวนะเพื่อนๆนะดูนี้วันเดียว นะคะวันเดียวนะ แล้วก็อันนี้เขาก็จะมีสถิติให้ นะคะเราอยากจะรู้ว่า drawdown เท่าไหร่ก็ดูนะคะเวลาเราเชื่อมบอทแล้วนะคะ ก็จะมีจะมีตรงนี้ค่ะเป็นสถิตินะคะให้เราดูนะ เราก็สามารถที่จะดูได้เลยเนาะ อัตราค่าใช้บริการ นะคะ คือมีสองแบบ นะ แบบแรก เราก็เอาบอทไปรันแต่แบบที่สองเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ เราเอาบอทไปรันนะคะมีบอทนะคะมีบอทอยู่กับตัวเราเองนะคะเราอยากจะเซตค่าเท่าไหร่เราอยากจะซิ่งจะ safe จะเสี่ยงจะ อะไรนะคะได้หมดนะก็คือไม่ต้องจ่ายค่าแก๊สนะคะแบบเหมานะคะเดือนหนึ่งก็ประมาณพันหนึ่งนะคะแบบเหมานะ เราจะได้กำไรนะเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะต่อเดือน ก็เช่าบอทนะคะ แค่พันเดียวนะหรือเก้าร้อยเก้าสิบบาท นะคะ ไม่มีค่าแก๊สค่ะ จะได้กี่บาทก็พันเดียว ทอนสิบบาทนะ บางคนบอกโอนค่ะ โอนดิจิตอลนะ ก็เก้าร้อยเก้าสิบนั่นแหละ เนาะ แล้วก็ ต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบนะ ติดใจชอบก็ อีกนะคะ ต่ออายุ เก้าร้อยเก้าสิบ เห็นไหม เพื่อนๆคะ ติดใจค่ะ สมมุติว่าได้เดือนละแสน สมมุติเนาะ อันนี้ยกตัวอย่างสมมติได้เดือนละแสน จ่ายค่าเช่าพันเดียว นะคะ ตายตายละนะ อยากจะเช่าเป็นปีเลยนะคะ อยากจะเช่าเป็นปีเลย กลัวนะคะ กลัว กลัว กลัวเขาขึ้นราคานะคะ ถูกมากนะคะ ราคานี้นี่คือแบบ คือถูกอะนะ และประสิทธิภาพบอทขนาดนี้นะคะ ทำกำไรได้ดีขนาดนี้นะ ส่วนใครที่ต้องการ test ก่อนลองดูก่อนก็เขาก็จะมีนะคะ ให้ทดลองฟรี เจ็ด วัน นะคะ ก็ ไปทดลองใช้ เจ็ด วันได้เลยนะ แต่ว่าเราก็ต้องมีเงินในพอร์ตนะ ไม่มีเงินในพอร์ตนะ น้อง น้องบอทก็ ไม่รู้จะเทรดกับอะไรนะ หรือว่าคุณจะเอา demo นะ มา test ก่อนก็ได้ ก็ทำได้เลยนะคะ แล้วก็ก่อนจะเทรดจริง เราจะต้องมาลงโปรแกรมนะคะ หมายถึงว่าต้องเอาจำนวนเงินของเราเนี่ยนะคะ จำนวนเงินที่ที่เราตั้งค่าเนี่ยนะคะ มานะคะ มาเซตค่าก่อนนะ เรียกว่าการทำ money management นะคะ ก็ต้องดูว่าตรงนี้เขาก็จะบอกนะคะว่าเนี่ย เงินทุนเท่าไหร่นะคะ แล้วต้องการวิ่งกี่จุดนะ ต้องการให้ ให้ บอทเนี่ยนะคะ มีพื้นที่วิ่งเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะบอกว่าเราออกหลอตได้สูงสุดเท่าไหร่ นะคะ รวมทุกไม้นะ แล้วก็บรรทัดที่สองเนี่ย ก็จะเป็นหลอตเริ่มต้นนะคะ บรรทัดที่สามก็จะเป็น multiply นะคะ ก็คือคูณเท่าไหร่ บางคนอยากจะ martingale คูณสองนะ ก็แก้ไม้ไวนะ แต่เวลาลากก็ลากไว เพราะเขาจะเบิ้ลไปเรื่อยๆ คูณสองไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวติดต่อผู้แนะนำนะว่าแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างพอร์ต safe เนี่ยก็จะประมาณ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม นะ พอร์ตซิ่งก็อาจจะ หนึ่งจุดห้า หรือว่า สอง แล้วแต่สไตล์แต่ละคนนะคะ อันนี้เนี่ยนะคะ ต้องดูว่าเรารับความเสี่ยงได้ไหมนะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะ วันนี้มาแนะนำบอทไม่ได้ชวนลงทุนนะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็ศึกษานะคะ แล้วก็วางแผนการตั้งค่าดูนะ แต่ใครอยากจะ test demo ก่อนก็ test demo นะคะ ใครอยากจะลองฟรีก่อนก็ลองฟรี เจ็ด วัน แต่ถ้าเกิดว่าใครบอกว่าขี้เกียจติดตั้งไปไปมาๆหลายรอบนะคะ ก็ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็เอาบอทเป็น run ของจริงได้เลย นะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นระยะห่างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหลอตนะคะ รวมทั้งหมดเท่าไหร่ นะคะ ก็เดี๋ยวมีสอนเนาะ อันนี้คร่าวๆว่าเรามีเครื่องมือให้ใช้ นะคะ วิธีเริ่มต้นนะคะ กรณีนำบอทไปเชื่อมเอง นะคะ ก็คือ เหมาจ่ายนะคะ ค่าเช่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งเดือน จากนั้นก็เอาบอทไปรันเองนะ เราจะได้ เดือนละ สามหมื่น กำไรนะคะ สามหมื่น ห้าหมื่น แสนหนึ่ง หรือล้าน อันนั้นแล้วแต่ละเรื่องของเราละทีนี้นะคะ วิธีเริ่มต้นคือ หนึ่ง สมัครโบรกเกอร์ CXM ก่อนนะ ต้องใต้สายงานนะคะ ใต้สายงาน นะคะ ทีมมารวยหรือว่าใต้สายงานผู้แนะนำนะคะ อย่าง อย่างเราเนี่ย ทีมเราเนี่ยนะคะ ก็จะมีของ JobJeed นะคะ แล้วก็จะเป็นสายงานที่เป็นทีมงานของ JobJeed เนี่ย สามารถที่จะ สมัครนะคะได้นะคะ แล้วก็ แล้วก็สมัครกับทีมงานก็ได้นะคะ สมัครตรงก็ได้ สมัครได้หมดก็คือตั้งแต่ ตั้งแต่ JobJeed เป็นต้นไปเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะ ใช้นะคะ สามารถใช้ Trend แซด ห้าเก้า ได้นะ บางคนบอกว่า อยู่สายอื่นได้ไหม พอดีเขา เขาล็อกไว้ค่ะนะคะ เอ่อ บ้านมารวยเนี่ย เขาก็จะมี จะมี เอ่อ ที แซด นะคะ ที แซด ห้าเก้า เนี่ยนะคะ เอาไว้รองรับ นะคะ ผู้ที่สมัคร นะคะ ที่ผู้ที่สมัคร CXM นะ ในสายงานนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากใช้นะ ก็มาอยู่ด้วยกันนะคะ สอง มีคอมพิวเตอร์นะคะ เพราะว่า โปรแกรมเนี่ยต้องโหลดลงคอมพิวเตอร์ โหลดลงมือถือได้ไหม ไม่ได้ แต่ว่าถ้า ถ้าทำเรื่องกับคอมพิวเตอร์เสร็จแล้วก็ดูบนมือถือได้ นะคะ ไม่มีคอมทำไงนะ ก็มี วี พี เอส นะคะ วี พี เอส คืออะไรนะ เป็นอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่อยู่บนคลาวด์ เนาะ ก็คือ ก็คือเป็นการเช่าพื้นที่นั่นแหละนะคะ เช่า เช่าพื้นที่นะคะ เช่าพื้นที่ แล้วก็อยู่บนคลาวด์นะคะ แล้วก็เหมือนเรามีคอมตัวหนึ่งเลย นะคะ ซึ่ง คอมตัวนี้นะคะ ก็จะเปิดทั้งวันทั้งคืน นะคะ ก็ ค่าเช่าก็จะประมาณ สามร้อย กว่าบาทไปจนถึง ห้าร้อย กว่าบาทนะ หรือว่าบางที่อาจจะความเร็วสูงหน่อยนะคะ รองรับหลายๆ เอ็ม ที โฟร์ ก็อาจจะราคาสูงกว่า ห้าร้อย กว่าบาทนะคะ ก็ลองดูนะ ลองศึกษาดู แต่บางคนไม่ใช้ วี พี เอส ได้ไหมได้ ถ้ามีคอมนะคะ ก็เปิดคอม แต่ก็ต้องเปิดทั้งวันทั้งคืน เพราะอะไรคะ เพราะถ้าเราปิดคอมอ่ะ หรือว่าปิดเน็ตอ่ะ นะ แทนที่บอทจะออกไม้ คือเขาก็ไม่ออก เพราะว่าหยุดเป็นการหยุดการทำงาน หรือเราพับหน้าจออย่างเงี้ย บอทก็ไม่ออกไม้ละ คือหยุดการทำงานไปเลย นะคะ ก็อันนี้ก็ระวังหน่อยนะคะ เพราะว่า เพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาเขาอาจจะต้องแก้ไม้แก้อะไรด้วยนะคะ ก็ ถ้าปิดก็คือปิด นะ หยุดการทำงาน ถ้าเกิดจะให้ดีก็เช่า วี พี เอส นะคะ ก็คือ หนึ่ง สมัครโบรกให้เรียบร้อย สอง มีคอมพิวเตอร์นะคะ หรือเช่า วี พี เอส นะคะ ถ้าใคร ถ้าใครจะเช่าเนี่ยนะคะ เดี๋ยวขอลิงก์จากผู้แนะนำนะคะ เพราะว่าง่าย นะ อย่างของจ๊อบก็มีนะ วี พี เอส ก็รันอยู่บนคลาวด์นะ พอดีตอนแรกเคยใช้เน็ตบ้านเนาะ แล้วพอดีไฟดับ <laughs> ไฟดับบอทบอทเราก็ไม่ทำงานไปด้วยนะเวลาเป็นเงินเป็นทองก็เลยเอาไว้บนคลาวด์เลย นะ สามสมัครสมาชิกเว็บ Marruay New Era Bot เห็นไหม นะคะ สมัครสมาชิกเว็บ Marruay New Era Bot ก็จะมีลิงก์ให้ นะคะสี่สมัครเว็บเพื่อดาวน์โหลดโปรแกรม TZ ห้าเก้า นะอันเนี้ยเราจะต้องทำหน่อยนะคะเพื่อนๆคะ เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นการเอาเงินออกจากตลาดโลกนะเครื่องไม้เครื่องมือก็พร้อมหน่อยนะคะเพราะว่าทำเสร็จคุ้มจริงๆนะคะ คุ้มจริงๆนะแล้วจะประทับใจมากคือเอาง่ายคือทีเดียวอะนะไม่ไม่รู้ก็ก็มีผู้ช่วยนะคะไม่ใช่มีผู้ช่วยอะ มีพี่เลี้ยงนะคะมีพี่เลี้ยงคอย support นะคะ ห้าติดต่อผู้นำเพื่อช่วยเชื่อมต่อและเซตการตั้งค่าบอทให้สำเร็จเห็นไหม นะก็ มีพี่เลี้ยงช่วยดูแลอยู่นะคะแล้วก็คุ้มจริงๆนะบางคนทำตรงนี้เนี่ยแล้วเอาน้อง เอ่อ TZ ห้าเก้า ไปเทรดนะได้เดือนหนึ่งแสนสองแสนน่ะ นะคะโดยที่เราอาจจะไม่ได้แบบต้องแบกต้องหามอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนก็แล้วก็แล้วแต่มุมมองนะคะว่าอันเนี้ยความยากของมันคืออะไรนะติดตั้งนะติดตั้งสี่ สี่อย่างเนี้ยให้เรียบร้อยนะคะมีสี่อย่างให้ให้พร้อมนะคะแล้วก็ติดตั้งเสร็จก็เรียบร้อยละนะคะ มีอีกวิธีหนึ่งนะคะสำหรับคนที่อยากจะ Copy Master Bot นะก็คือหนึ่งสมัคร CXM Direct เหมือนกันค่ะ นะคะใต้สายงานนะคะเพื่อใช้บริการ Copy Master Bot นะคะ TZ ห้าเก้า สอง ตรงนี้นะคะจะมีค่าแก๊สนะคะหรือว่า Profit Sharing นะต่างกับเช่าบอทนะเช่าบอทไม่มีการหัก Profit Sharing ไม่มีค่าแก๊สนะแต่ Copy Trade นะคะ Copy Trade นะมีการ จ่ายหรือว่ามีการหัก Profit Sharing หักดีกว่าไม่ได้จ่ายนะก็คือได้กำไรมานะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะระบบจะหัก นะแล้วก็เจ้าของ นะได้เจ็ดสิบห้าได้กำไรมาแบ่งกันไม่ได้แบ่งจากทุนนะ แบ่งจากกำไร นะคะแบ่งจากกำไรก็เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า นะ สามทุนเริ่มต้นที่สองร้อยดอลลาร์ กำไรก็เดือนละ สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่จังหวะกราฟ นะคะอันเนี้ย นะอันเนี้ยคือ สถิติที่ที่ทำมานะคะก็ผลลัพธ์เนี่ยก็คือ เราพูดถึงอดีตเนาะแต่เรื่องอนาคตเนี่ยนะคะเรื่องอนาคตมันก็เป็นเรื่องของอนาคตนะคะแต่ว่าเรานะคะพยายามไม่ overtrade อยู่แล้วนะคะเพราะว่าถ้าบอท safe อะเขาไม่ overtrade อยู่แล้ว นะคะ ก็ ดอดาวก็จะไม่ได้สูงแล้วก็ที่สำคัญนะคะบอทตัวนี้นะคะมีระบบ hedging ด้วยค่ะ นะ hedging ปกติกับมีไม้ hedging ออกมาด้วย เนาะบางคนงง Master Bot คืออะไรแล้ว Copy Trade คืออะไรเราต้องไปนั่งกดไหมไม่ต้องค่ะไม่ต้องกดเลยนะ Master จัดการให้หมดหมายถึงว่านะคะ TZ ห้าเก้า เนี่ยเป็น Master นะคะก็จัดการให้หมดนะคะเก็บนะคะเก็บกำไรนะคะออกไม้นะเราไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะเรามีหน้าที่คือถอนกำไรค่ะนะคะแม้แต่เติมแก๊สก็ไม่ต้องเติมนะคะเพราะว่าโบรกจะเป็นคนเอาไปก่อนเลยหมายถึงว่าถ้าได้กำไรแล้วโบรกก็จัดการให้นะพอจัดการให้ปุ๊บเนี่ยที่เหลือที่ที่เป็นกำไรของเราอะนอกเหนือจากทุนอะถอนออกมาได้เลยนะคะง่ายไหมง่ายเนาะสุดยอดเนาะอ่ะส่วนใครสนใจนะคะทำทีมการตลาดนะคะเทรน แซด ห้าเก้า หรือว่าหรือว่านะคะหรือว่า Smart Era Bot เนี่ยนะคะก็ได้เลยนะคะก็เดี๋ยวทำตลาดกันส่วนใครอ่ะไม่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 ได้สนใจอยากจะรวยเงียบๆนะคะไม่อยากจะคุยกับใครไม่อยากจะยุ่งกับใครนะก็สมัครสมาชิกก่อนนะคะแล้วก็แล้วก็สมัครใช้งานบอทนะคะสมัครสมาชิกจ่ายตังค์สมัครใช้งานบอทนะคะแล้วก็ลงโปรแกรมให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็รวยเงียบๆนะคะอยู่คนเดียวเนาะส่วนใครที่ต้องการแบบเออใช้ดีบอกต่อนะคะแล้วก็อยากจะแนะนำเพื่อนนะก็เดี๋ยวมาคุยกันนะคะตรงนี้เนาะก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะง่ายๆนะคะวันนี้ก็คือมาแนะนำบอทนะคะแล้วก็แล้วก็ขอเข้าห้องหรือขอเข้าไลน์กลุ่มนะคะจากผู้แนะนำและให้ผู้แนะนำเนี่ยส่งรีวิวให้ในแต่ละวันนะคะเพราะว่าเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยก็จะมีรีวิวของคนที่ใช้ TZ ห้าเก้า นะคะ TZ ห้าเก้า เพื่อนๆคะการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะนะคะสถิติที่ให้ดูคือสถิติที่ผ่านมานะคะเพราะฉะนั้นนะคะเวลาเราจะลงทุนหรือทำอะไรเนี่ยนะให้เรารับความเสี่ยงนะคะให้เราจัดการเงินที่เราสามารถที่จะรับความเสี่ยงได้นะคะโอเคมีอะไรเดี๋ยวสอบถามกันนะคะแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ประมาณนี้สวัสดีค่ะ